ผมตามมาส่งครับ
เจอหมานายครับแน่
เดี๋ยวมาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็เอาของมาฝากน้อง
สาธุครับผมเอาขนมมาฝากน้องด้วยนะครับนี่
ครับ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นที่นอน
ที่นอนเอเวนเจอร์ฮะ
โอ้มีที่นอนด้วยที่นอน adventure นะ
ที่นอนเอเวนเจอร์ฮะ
ค่ะสปอนเซอร์
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อดีดีครับ
โอ้โห ดูดินะ
ดีดี ดีดี
นี่ดีๆนะครับ
จะเห็นน้องเปลี่ยนนายไหมคะ
มีครับน้องเขาอยู่นี่เลยมาเอามาให้ที่รถเลยครับพี่เอาไปให้ที่รถเลยนี่มาที่รถเลย
ป้าเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่เอามาให้ที่รถเลยโอ้โหนี่มา
ป้ากลัวไม่กลัวเหมือนกันเลย
เดี๋ยวแม่
นี่
อยากเล่นด้วยดีอยากเล่นกับน้อง
อยากเล่นด้วย
ดีอยากเล่นกับน้องไหมลูก
ใช่ไหมดีอยากเล่นกับน้องไหมลูกน้องน้อง
ดูดิ เรียกลงมาเรียกลงมา
อุ้ยน้องอย่างน่ารักเลยเด็กป้า
ดีดีน้อง
เอาที่นอน
นี่น้องเอาที่นอนป้า
adventure กับ เอาที่นอน adventure กับอาหารขนมมาให้
ค่ะที่
นะ เอาขนมมาให้เปลี่ยนนายนะ
ยี่ห้อหมา
หมา
ครับ
จร
จร
หมาจรนี่นะ
ค่ะ มันซักง่ายค่ะแล้วก็ปูตอน
คือปูแล้ว
เอาที่นอน
ได้
ซักเลย
adventure มาให้
ได้ครับเดี๋ยวเขาต้องนอน
ที่นอน adventure กับ
คือปูที่ไหนก็ได้ครับมันไม่เปื้อนฮะแล้วก็น้ำฉีด
ป้าถ่ายรูปนิดนึงเดี๋ยวก็ส่งไปให้เจ้าของเขา
ที่นอน adventure กับ ขนมมาให้เปลี่ยนนายนะ
อ๋อฝากมานะครับขอบคุณครับได้ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคร
ไปัเดินไปก่อนไปเดินไปก่อนเดี๋ยวขับรถตามกัน
บ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
พี่ท็อปไม่รู้พี่ท็อปไม่รู้ไม่มีใครบอกเขา